ワールドウィッチーズユナイテッドフロント。
สวัสดีครับทุกท่านครับผมผมกับผม crazykornoni นะอยู่กับเกม มือถือนะครับผม World Witches United Front นะครับก็เป็นเกม Shooting ของจากอนิเมะ ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็เนี่ยเอาสาวๆมาติด เจ็ตบินได้อะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับอ่ะก็ไปดูระบบแนวการเล่นกันเลยดีกว่าว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม อืม นี่เป็นไง เอาสาวๆมา ติดเจ็ต
達成しているミッションの確認は大丈夫ですか？
นั่นเอง อะไรประมาณนี้นะฮะก็นะระบบการเล่นเราเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า อ่าเปลี่ยนคนได้นะจ๊ะนี่ ใช่ไหม เปลี่ยนพื้นหลังได้ด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็แล้วแต่เรา แป๊บ โอเคครับผมมาดูระบบการเล่นกันเลยแล้วกันนะว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมก็มาที่อันที่สองนี้ อ่าเป็นรูปอันนี้นะครับแล้วก็ main quest ครับผมซึ่งมันจะเป็นการเล่นนะครับมีทั้ง multi ด้วย หมายถึงแบบว่าเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยสูงสุดสี่คนนะครับแต่ว่า ก็ต้องผ่านด่านตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรวะ Pilot นะครับก็คงจะ ใช่ไหม Pilot หรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็มี Score Attack อ่าวันนี้อ่าดู Support ก็เป็นพวกหาของแหละหาเงินหา หา Memory หา gift อะไรมา อัปเกรดตัวละครนั่นแหละครับนะครับอ่ะไปดูกันครับผม การเล่นครับผมก็ง่ายๆครับอ่ามันจะมีทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็ทั้ง ทั้งโหมดให้เล่นนะอะไรเงี้ยก็ปลดเนื้อเรื่องอะไรไปด้วยนะครับ <coughs> นี่ก็คงเป็นเนื้อเรื่อง ใช่ไหมใช่แหละ นี่นะครับสาวๆไง นะครับผมก็ skip ไปเลยก็ได้ครับถ้าแบบ ขี้เกียจหรืออ่านไม่ออกอะไรเงี้ย <laughs> นะครับไปครับผม นี่เริ่มเลยแล้วนะครับก็เป็นการจัดทีมครับผมซึ่ง อ่า จัดทีมยังไงก็สังเกตครับที่มันเขียนขึ้นว่าเนี่ยไหมอะไร up up เนี่ยแหละนะครับก็น่าจะเหมาะกับด่านนั้น เออนะครับเวลาจัดทีมเราก็ จิ้มแบบนี้ได้เลย นะครับเห็นไหมจิ้ม ตึ๊บเลือกตัวละครลงเลือกปืนลงอะไรเงี้ยเห็นไหมเลือกอ่า ไอ้นี่มันผมเรียกว่าการ์ดแล้วกันนะมันจะแบบว่า คอยเสริมความแกร่งอันนี้เป็นตัวละครนะครับก็เลือกตัวละครลงได้เลยเนี่ยใครอัพใครอะไรพวกเนี้ย กดยังไงวะชึบ ปึ๊บแล้วก็ออก นี่เป็นไงแค่นี้เองครับง่ายๆ เออนะครับหรือจะอย่างนี้ก็ได้ อ่าแล้วก็แนะนำ อันเนี้ย สมมุติด่านไหนเราต้องการสีอะไรให้มันเป็นตัวหลักเราก็เลือกสีนั้นนะครับมันจะมีสีฟ้าสีเนี่ยสีตามนี้ อ่าถ้าเลือกอันนี้มันจะเป็นอันที่ดีที่สุด ถูกไหม เออเนี่ยครับ แต่ถ้าเราเลือกอันนี้ปุ๊บ มันจะเน้นสีแดงที่มันเป็นตัวเมนนะครับผมนอกนั้นจะเป็นซับ อ่ะก็ดูตามด่านนั้นละกันนะครับไปครับผม มาแล้วนี่ อ่ะการเล่นก็แบบเหมือนเกมยิงทั่วไปครับผมยิงแบบนี้เห็นไหม ปัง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 บึ้งบึ้งแล้วก็หลบกระสุนเอานะมีกันด้วยนะ กดแบบสมมติเราอย่างเงี้ยเรากันได้เลย เลื่อนลงมาเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นโล่ อ่านะครับแต่ว่าหลบเอาก็ได้เสียเวลานะครับ ส่วนด้านขวาล่างก็จะมีพวกสกง skill ของแต่ละตัวละครด้วยนะครับ เฮ้ยโดนยิงว่ะ ยังไงยังไง เกมนี้มี auto ด้วยนะเออนะครับชิวๆอ่าไปแล้ว wave หนึ่งครับผม
向かいます。
อ่ะพอกดใช้ skill ก็จะมีแบบว่า ปุ๊บนี่สาวๆ โชว์หน้าขึ้นมาอะไรแบบนี้ skill อะไรกันวะเนี่ย <laughs> น่าตามนั้นแล้วกันนะครับก็ยิงยิงไปอย่างนี้มีแค่นี้เองนะที่ เออนะครับผม เล่นง่ายครับไม่ได้มีความยากอะไรมากมาย ไปบาเลียหน่อย บึ้ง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 หรือ auto ก็ได้มีทั้ง auto เฉยๆคือคือมันจะยิงเฉยๆแหละนะครับหรือออไม่ใช่สิมันจะมี auto แล้วก็ auto คูณสองครับทำให้แบบว่าเร็วขึ้นเจอบอสละ
発見しました。
อือกางเกงในทั้งนั้น skip ไปง่ายๆ auto คูณสองเลยครับมันจะทำให้เร็วขึ้นนี่ก็ ปล่อยฟรีก็ได้นะครับสำหรับด่านที่แบบ เราผ่านแน่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย ยิงมันกด ulti อือหือ นุ่ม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 
ネウロイのコアです。
เรียบร้อยครับผม ก็อะไรประมาณนี้ เออนะครับ
私たちの勝ちですね。
ง่ายไหม <laughs> แค่นี้เองครับ สบายสบาย
やったー。
โอเคตรงนี้ก็คงจะต้องเป็นเหมือนทำภารกิจอะเนาะ นะครับให้ครบ ก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้างภาษาญี่ปุ่นนะไม่ออกตามนี้ เลเวลก็ขึ้น ขึ้นน้อยนิดนึง นะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด่านต่อไปก็จะเป็นแบบบางทีจะสลับ มีให้เล่นแล้วก็เนื้อเรื่องให้เล่นแล้วก็เนื้อเรื่องหรือเนื้อเรื่องสองให้เล่นสองอะไรเงี้ย นะฮะ ก็จะสลับสลับไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะจบด่านใช่ไหมนี่ด่านสองมา โอเคเรียบร้อยครับประมาณนี้นะฮะก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ นะกลับมาหน้าหลักนิดหนึ่ง ก็อื่นๆเป็นระบบก็วิธีการเล่นน่าจะคล้ายๆกันแล้วก็ อ่าไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากมายนะก็ไปลองเล่นกันดู โอเคอันที่สามกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านล่างเมนูนะ ที่สามตรงนี้ครับผมมีนี่ เราสามารถเลือกได้ไหม อ่ะอันนี้เป็น เหมือนผู้บัญชาการ พวกพวกที่บินได้เออเอางี้เนี่ย <laughs> อ่าอ่างใครดี นี่ครับ อ่าสามารถซูมได้ใช่ไหมเอ่ย นี่หอเป็นไงดูด้วย ก็ ซูมได้ไหมอ่า ซูมได้ซูมเอาซูมเข้าได้หมดนะครับ โอเค อันนี้คงจะตั้งเป็นอ่า เป็น leader ป่ะ อ๋อดูสกอร์ดูสกอร์ของตัวละครนะครับโอเคไม่มีอะไร อันต่อมาคือ Mission Level ก็น่าจะเลเวลอ่าหัวใจนะมันต้องมีมันมีเลเวลหัวใจนะจะคงจะได้ของตามเนี่ยนะครับ อ่าตามตัวละครไปโอเค ทีนี้ หนังสือตรงนี้คืออะไรเอ่ย
どうしましたか？
อ่านี่ครับเป็น mission อ่านี่ผมพาเข้าอีกทีหนึ่ง นะครับมันคือแบบคล้ายๆว่าเออเนื้อเรื่องนู่นนั่นนี่ นะวิ story นะ event story นะครับมันจะจะมีแบบเนื้อเรื่องให้ดูย้อนหลัง อ่ามีภาพมีอะไรพวกนี้นะครับ นี่เป็นไง อ่าใช้ได้ main story ด้วยนี่เห็นไหมครับ เนี่ยก็มีให้ดูหมดนะครับผมก็ อ่าค่อยมาย้อนดูทีหลัง ก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้คืออะไรอ้าวมี costume ด้วยนี่ว่าอ๋อใช้ได้นะครับแล้วก็อันนี้ของขวัญนะ เออก็ให้ของขวัญนะผมซึ่ง แต่ละอันก็คงจะไม่เท่ากัน นะครับแล้วให้ยังไงโยนเข้าไปให้เลยครับเนี่ยครับ
ありがたくもらっておくな。
อ่าดาวก็จะขึ้น นะมาทำไม
ありがたくもらっておくな。サンキュー。これからも頼りにしてるからな。
นี่เรียกว่าอัพแล้วนะครับแบบนี้เองนะครับก็จะได้ ของรางวัลสินะ
司令官。
อ๋อไม่ใช่ก็คือเนื้อเรื่องจะเปิด อ่ะเข้าไปดูกันเลยก็ได้ ในเรื่องของตัวละครนั้นๆนะครับก็จะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยให้เรา ได้รู้เรื่องราวนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ skip ไปแล้วกัน ไปดูกันเองนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ <coughs> ที่ของขวัญอันนี้คืออ่า costume โอเค ปุ๊บ ต่อเนื่องด้วยอ่าอันที่สี่ครับเป็นการ อ่า solo player formatting นะครับ แล้วก็มี multiplayer นะครับ ก็คือ อันนี้ปรับทีมนะครับง่ายๆ ก็ปรับทีมก็ไม่ได้ยากอะไร นะครับ อันนี้คือดูความสามารถทั้งหมด ปุ๊บ ลบทิ้ง อ่า นะครับ ปรับทีมครับผม ก็ตามนี้ มีทั้งเซตหนึ่งถึงเซต ที่ห้านะครับ อ่ะ โอเค ต่อมาเลยแล้วกันนะครับ มันคืออันนี้คืออะไรเอ่ย อ่า มีการอัปเกรดนะครับผม อัปเกรดพวก wish ต่างๆ หรือถ้าอัปเกรดตัวละครต่างๆ ก็วิธีการอัปเกรดไม่ได้ยากครับ ใช้พวกเพชรพวกนี้ อัพหนึ่งหรืออัพ
私はもっと速くなれる。
max ไปเลยก็ได้นะครับ เอาตัวนี้บ้าง นี่ max ไปเลยครับผม เพิ่มความเก่งกาจ
成長した気がします。
แค่นี้เอง อันนี้คือการอัปเกรด อ่า ตัวละครนะครับ แล้วก็อันนี้มาอัปเกรดในเรื่องของการ์ดบ้าง อ่า ก็ max ไปเลยครับผม คิดอะไรไม่ออกบอก max นะครับ อ่า ก็มีความสามารถนะครับ มันคล้ายๆการ์ดนั่นแหละ เป็นไง ใช้ได้เลยทีเดียว อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผม ใครชอบแนวๆนี้ก็จัดมานะครับ อืม ไม่ออกเว้ย โอเค ต่อมาก็คือเป็น weapon upgrade ครับผม ซึ่ง อ่า อัปเกรดก็โดยใช้พวกนี้แหละ อ่า แล้วก็มีเหรียญ อันนี้ไม่พอ ตังค์ไม่พอ นะครับ ก็ อัปเกรดความสามารถของปืน นะครับ ต่อมาก็คือเป็นโทเค็น อันนี้คงจะเป็นขายละมั้ง อืมฮึ อันนี้คืออะไรอ่ะ เซลล์เหรอหรือไง อ่ะโอเค ไม่รู้ครับไปลองดูกันเองแล้วกัน นะมันเป็น list and sale นะครับผม ก็ขายของประมาณนี้ หาอันต่อมาเลยแล้วกันครับผม อันนี้คืออะไรนะครับผม อ่า ซื้อของนั่นเองนะฮะ ก็ลอง ลองเลือกดูครับผม ใครอยากไปสายไหนก็จัดไปนะครับ มีทั้ง อ่า แบบใช้ ใช้ ใช้เพชรการ์ดตัวนี้มันเป็นการ์ดนะ แล้วก็ใช้เงิน เอาง่ายคือใช้เงินซื้อการ์ดมาเปิดของอะไร ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรยากนะฮะ หรือจะร้านค้าเงินก็มีนะ แบบนี้นะครับผม โอเค ต่อมาเลย ก็คือเป็นระบบกาชาเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ costume แน่นอนนะครับ ใช่ไหม อ่า สิบอันใช้พันแปด ก็โอเคอยู่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็เลือก patch เอานะครับ ว่าอยากได้แพท แพทไหนนะครับผม ซึ่งผมก็ต้องอันบนสิครับ อันนี้คืออาวุธใช่ไหม อันนี้คือการ์ดนะครับ เหมือนเอาไว้อัปเกรดอ่ะ เออ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราเอาตัวละครก่อน เฮ้ย ไปเปิดหนึ่งที่ มา การเปิดกาชาเกมนี้ครับผม คือตอนแรกๆมันจะมีเปิดให้เราแบบว่าหลีเลือกตัวก่อนนะ เลือกตัวสามดาวอ่ะ เออ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเก็บไว้นะครับผม ไปลองกันดู มันจะสอนให้ตอนแรก อืม เป็นไง การเปิดกาชาครับผม แหม ใส่กางเกงในบินเลยทีเดียว แท็บเอาไป อืม อลังกะ เฮ้ย คลิปไปเลย เกลือไม่เกลือ อืม ไม่มีสามดาวเลยครับผม อันไหนที่มีแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้อัพพอยต์เนาะ โอเคครับ <laughs> not สามดาว ไม่ได้สามดาวเลยนะครับผม มา โอเค เราเปิดการ์ดกันบ้าง มา อ่ะ เฮ้ย นะครับ ก็ตามนี้ครับผม เรทการเปิดก็ <coughs> ตามนี้ ตามที่เห็นแล้วกัน <laughs> นะครับ โอเคครับผม ตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะ อ่ะ ทีนี้มีในเรื่องของพวก อ่า เนี่ยฮะ เคลียร์ mission บิงโกนะครับผมก็จะได้สามดาวของน้องคนนี้นะครับ ใส่หูกระต่ายนะครับ ไม่รู้ชื่ออะไร โอเคครับผมก็จะมีรับของขวัญอ่ะ รับของนิดนึง โอเคแล้วก็มาดูในเรื่องของระบบ อื่นๆกันบ้างก็จะมีอ่าอันนี้ นะครับสามารถเปลี่ยน น้องๆได้นะครับ ชอบคนไหนอวยคนไหนก็ตามนั้น โอเคแล้วก็ในเรื่องของชื่ออ่ะเปลี่ยนเปิดนู่นนั่นอันนี้ อันนี้เป็น ไอ ดี เราเนาะ ชื่อนะเปลี่ยนได้นะครับผมแล้วก็มีอัลบั้ม อ่าที่เข้ามาเมื่อกี้ก็คือเป็น เนื้อเรื่องอ่า <clears throat> เนื้อเรื่องไว้ดูย้อนหลังตรงนี้นะครับอยู่ในนี้นะ อันนี้คืออะไร เฮ้ย อ่าเป็นประวัติใช่ไหม มีเสียงด้วย
ワールドウィッチーズ。
โอเคครับผมก็ต้องได้น้องเขาก่อนแล้วก็มี
どうしました？
<clears throat> อ่ามีมูฟวี่ด้วยโอเคแบบนี้ อ่ะไปลองดูแล้วกันนะครับผม กองทัพห้าศูนย์หนึ่งใช่ไหมก็มีแบ่งเป็นหลายๆทีมเนาะ <laughs> โอเทอร์ครับผมเลย โอเคก็ไปลองดูนะครับ Mid World Series ต่อมาก็คือเป็นพวกอ่านี่ระบบเพื่อนแน่นอน นะครับการเพิ่มเพื่อนเกมนี้นะครับผม อ่าไปเอา ไอ ดี เขานะครับแล้วก็มาเพิ่มตามสไตล์เกมญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ option ก็มีประมาณนี้ปรับลดเสียง นู่นนั่นนี่นะครับมี เอ อาร์ ด้วยเหรอ อ่ะโอเคไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออกไปลองเล่นกันดู อ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมยังไง ลองไปโหลดดูครับด้านล่างมีเดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่ครับ ไปละ